เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
ของเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับและตอนนี้ผู้อยู่กับพี่สายฝนแล้วพี่สายฝนสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สายฝนเนี่ยใช้คำว่าเป็นประธานได้ไหม
ใช่ค่ะ เป็นประธานค่ะ
ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสับปะรดวังโพน
จ้ะ
วังโพนคือหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในชัยภูมินะอยู่ในอำเภอเมืองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอำเภอเมือง
ซึ่งหมู่บ้านวังโพนของเราเนี่ย จะปลูกสับปะรด
สับปะรดเยอะ
เยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
มากใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็เลยจะมีสินค้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากสับปะรดนะครับมาให้คุณผู้ชมได้อุดหนุนกัน เพียบเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องสับปะรดด้วยวังโพน
ก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะ ที่ชัยภูมิเลยคือสับปะรดที่ชัยภูมิอร่อย
จ้ะ
หวานไม่กัดปากใช่ค่ะ
เป็นสับปะรดอะไรจ๊ะ
ปัปปะเวียค่ะ
ปัตตาเวียปลูกกันเยอะนี่เยอะขนาดไหนฮะ
ตอนนี้อยู่ที่20,000กว่าไร่จากตำบลนี้ค่ะ
ในตำบลเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
20,000 กว่าไร่ปลูกทำอะไรกันเยอะแยะครับ
ใช่ ส่งโรงงาน
ส่งโรงงานแล้วโรงงานเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
<laughs> ส่งโรง ทำน้ำสับปะรดทำสับปะรดอัดกระป๋องค่ะ เวลาสับปะรดออกเยอะๆอะค่ะ ออกเยอะๆมากๆเงี้ยมันจะเป็นสับปะรดที่สุกเกินโรงงานอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มแม่บ้าน
ครับ ฮะ จ้ะ
เขาก็จะเอามากวนค่ะ
จ้ะ
คือมันสุกเกินทำอะไรไม่ได้ก็กวนแล้วก็ทำน้ำสับปะรด
ครับ แล้วตอนนี้มีผลิตภัณฑ์งอกเงยขึ้นมาเยอะมากขึ้น
เยอะค่ะ
ไปเรียนรู้มาจากไหนกันบ้างครับ
เป็นหน่วยงานส่วนมากจะเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็ของราชภัฏค่ะ
ครับมาช่วยให้ความรู้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากสับปะรดกวนก่อนสับปะรดกวนใครชอบกินนะแนะนำไหมอันนี้
แนะนำค่ะ
มันอร่อยยังไงครับ
คือเรากวนไม่ใส่น้ำตาล
เป็นรสชาติของสับปะรดแท้ๆ
ใช่
คือสับปะรดกวนของที่นี่นะครับมีด้วยกัน 2 ขนาดมีแบบที่พี่สายฝนถืออยู่นะครับ
สองแบบ จ้ะ
ขนาดใช้คำว่าไซส์เล็กก็จะไม่ได้นะ <laughs> มันก็ยังดูเยอะอยู่นะ
<laughs> จ้ะ
มันขนาดมันต่างกันยังไงฮะ
คือ เวลาเราขายเราจะขายเป็นกิโลค่ะกิโลละ150
จ้ะ กระปุกหนึ่งนี่คือ 1 กิโลนะกระปุกนี้นะ150
หนึ่งกิโล จ้ะ
บาทถ้าคุณผู้ชมอยากได้เยอะขึ้นปริมาณเยอะขึ้นก็ซื้อกระปุกใหญ่
จ้ะ สั่ง
200 บาท
สั่งเราใส่ได้ค่ะสั่งใส่เป็นกระปุกละกี่กิโลก็ได้ค่ะมีไซส์กิโล
แต่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเดี๋ยวผู้จะชิมก่อน
จ้ะ
ซื้อเลย อร่อยนะ
อร่อยมาก
หวานเปรี้ยว มีเค็มนิดๆตัดเลี่ยน
ใช่ค่ะต้องตัดเลี่ยน
แล้วมันแน่นมากนี่คือสับปะรดทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันได้มีสัมผัสของการเคี้ยวมีอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะมันเป็นใยสับปะรดด้วยไงค่ะจริง
แน่นหนึบเลยนะครับวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมกวนได้ประมาณ 8-10 กิโลเท่านั้นนะครับ
ๆใช่เพราะว่าที่นี่เป็นกวนมือค่ะ handmade
ต่อมาเป็นอันนี้นะครับ
สับปะรดหยีค่ะเป็นสับปะรดคลุกพริกเกลือ
สับปะรด เป็นสับปะรดอารมณ์แบบสามรส
ใช่ค่ะ
สับปะรดหยีนะครับกระปุกละ20 บาท
ถ้าไปขายที่ตามงานออกบูธอะค่ะอันนี้จะขายดีมาก
จ้ะ อุ้ยทำไมเขาถึงชอบกันล่ะเขาบอกว่าเพราะอะไรครับ
เขาบอกว่ามันแปลกๆ
มันแปลก
เป็นอะไรที่ไม่เคยกิน <laughs> เขาเคยกินแต่มะขามคลุกไงคะทีนี้เราเอาสับปะรดไปคลุกมั่ง
ๆแปลกๆนี่คือ
นะ
คุณผู้ชม
แปลก
แปลกๆ อร่อย
<laughs> อร่อยค่ะ
คือมีเปรี้ยวหวานเค็มมีเผ็ดด้วย
ใช่ค่ะ
กินเพลินเลยนะ
อันนี้จะเป็น
กลิ่นสับปะรดนี่ชัดเจนนะครับ
จ้ะ
ให้ปิดตาแล้วก็ยัดปากคุณผู้ชมนี่ยังไงก็รู้ว่ามันคือสับปะรดกระปุกละ20 บาทนะครับประมาณ2ขีด
20 บาท
แต่ถ้าอยากได้โอ๊ยอยากหูอร่อยมากเลยกระปุกไม่อยากกินเป็นกระปุกอยากกินเยอะๆเดี๋ยวโทรมาหาพี่สายฝนได้คุยกันได้เนาะ
ใช่ค่ะสั่งเป็นถุง หรือว่าจะสั่งแยกเครื่องก็ได้นะคะเพราะเวลาเรา
อ๋อไปคลุกเองเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราคลุกเอาไว้มันจะแฉะหน่อยนึงเพราะสับปะรดมันจะมีตัวน้ำตาลของมันอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ มาทางนี้บ้างดีกว่าถุงน้อยๆนี่ถุงละ20 บาท
20 บาทค่ะ
เป็นกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บไส้สับปะรด
ก็จะมีอารมณ์แบบกรอบๆของแป้งหน่อยนะครับแล้วข้างในก็จะเป็นไส้สับปะรดกวน
กรอบๆ ใช่ค่ะ จะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
อ๋อ นอกจากกะหรี่ปั๊บแล้วนะครับมีอันนี้ด้วย
อันนี้จะเป็นเกี๊ยวโกะค่ะ
เกียวโกะ sour cream ไส้สับปะรดเนี้ยคือจะมีเป็นกล่อง
ใช่ค่ะเป็นกล่องแล้วก็เป็นกระปุก
แล้วก็เป็นกระปุกมี2แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
คือราคานี่ก็จะต่างกันหน่อยถ้าเป็นกล่องเนี่ย25 บาทนะครับถ้าเป็นกระปุกนี่จะได้เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
35 บาทนะครับคือข้างในเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นจานแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผู้ลองชิมก่อนนะครับ คือตัวแป้งอ่ะมันกรอบแล้วมันมีกลิ่น sour cream เหมือนคุณผู้ชมกินพวกขนมกรุบกรอบ sour cream อ่ะอารมณ์นั้นเลย
ใช่ค่ะ
แต่มีไส้ของตัวสับปะรดกวนลงไปด้วย อร่อยมาก
อร่อยมาก
มาต่อกันที่อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้เราทำเป็นทาร์ตนะครับทาร์ตสับปะรดนะครับ
ทาร์ต จ้ะ ทาร์ตสับปะรด
นี่คุณผู้ชมไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นซื้อกลับมากินกันนี่ถล่มทลายมาลองดูชาวบ้านบ้างชาวบ้านคนไทยก็ทำได้
ใช่ใช่ค่ะ แต่ที่นี่ขายถูก ใช่ค่ะ
แล้วสับปะรดปัตตเวียบ้านเราฉ่ำมากใช่ไหม
ลอง
มีขาย3แบบ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากกินแบบเป็นคำๆน้อยๆไปลองชิม
ใช่
สั่งแค่ชิ้นเดียวส่งไหม
ไม่ต้อง
<laughs> เกินไปคุณผู้ชมสั่งเยอะๆก็ได้
<laughs> อันนี้เขาจะสั่งส่วนมากจะสั่งเป็นโหลเอาไปจัดเบรก
ขายยังไงจ๊ะถ้าเป็นแบบชิ้น
โหลละ 100ค่ะ
12 ชิ้น100 บาทถ้าแยกขายเป็นชิ้นไหม
ชิ้นละ10 บาท
10 บาทนะครับถ้าแบบนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นกล่องแบบนี้
จ้า อันนี้เป็นแพ็กเกจของฝาก
จ้ะของฝากได้เลยนะฮะอันนี้กล่องละ50
จ้า
บาทมีอยู่4ชิ้นในนี้นะครับแล้วถ้าเป็นกล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อย
7 ชิ้น
7 ชิ้น 100 บาทนะครับ
จ้า
คือตัวทาร์ตนะครับคุณผู้ชมจะมีความกรอบความแห้งมันจะมีบางสินค้าที่เป็นทาร์ตที่มันจะมีความนิ่มๆหนึบๆใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นทางแบบอารมณ์เหมือน
ใช่ค่ะใช่ เหมือนคุกกี้ใช่ค่ะ
คุกกี้เหมือนคุกกี้หน่อยกรอบประมาณนั้นนะครับด้านนอก
เพราะมันจะเก็บได้นาน
จ้ะส่วนด้านในนะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นตัวสับปะรดกวนที่ผู้รู้สึกว่าอร่อยนะที่นี่ทำสับปะรดกวนได้อร่อยมากเลยสุดท้ายนะครับเรากินขนมกินสับปะรดกวนเรียบร้อยแล้วเราต้องมีน้ำแบบว่าล้างคอหน่อย
ใช่
ที่นี่ก็มีการทำน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดค่ะ
นี่
น้ำสับปะรดล้วนๆเลยค่ะ
ล้วนๆเลยนะ
ใช่แต่เราจะทำได้เฉพาะหน้าฝนนะคะ
ชัวร์ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหน้านี้สับปะรดมันเปรี้ยวทำไม่ได้ มันต้องใส่น้ำตาลไงเราเลยไม่ทำกันแต่เราจะใส่แค่เกลือไปนิดๆไม่ให้มันกัดปากให้มันชูรสให้หน่อยหนึ่ง
อ๋อเหรอ อืม อ๋อ สดๆเลยคุณผู้ชมครับเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขายดีมากตัวนี้ขายดีมากค่ะแต่เรายังส่งออกข้างนอกไม่ได้คือมันต้องฟิตไว้ตลอดค่ะเพราะมันเป็นน้ำสับปะรดสด
อ้าว อดกิน
ถ้าในเมืองเราเอาไปส่งค่ะ
อ๋อแต่คุณผู้ชมอยู่ภาคใต้สั่งได้ไหม
จ้ะ ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้อดกินนะคุณผู้ชม
จ้ะ <laughs> ส่วนมากเราจะไปส่งที่ในเมืองกับราชภัฏแล้วก็อบต
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ดูแล้วอยากอุดหนุนสินค้าชุมชนนะครับเดี๋ยวผู้จะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็คุยกับทางชุมชนโดยตรงได้เลยโทรมาเบอร์ที่ผู้ขึ้นไว้ให้เนี่ยจะได้คุยกับพี่สายฝนไหม
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะเป็นเบอร์ประธานเลย
นี่ ผู้ฝากแฟนรายการผู้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าโทรมาเยอะอย่ามาว่าพวกผู้นะ ทำให้ทันนะ
<laughs> ทันค่ะทันอยู่แล้ว
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่สายฝนแล้วก็ทางชุมชนมากๆนะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะฮะทุกวันจันทร์ 6 โมงตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้สำหรับวันนี้พลุกับพี่สายฝนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขากลับนะครับเต็มไม้เต็มมือเลยนี่แม่ให้อะไรบ้างเนี่ย
แกงขี้เหล็กก็มีเนี่ยผัดหมี่โบราณ
อ๋อ
อันนี้ผัดหนูไปแอมแดง
โอ้โห ยังมีขนมอีกตะโก้เนี่ย
ขนมไปทานกลางทาง
จ่ายเงินก็ไม่ยอมเอาด้วย
โดนเอาช้อนแถมพี่เขาไปด้วย
นี่
จะได้
ทำไมใจดีให้เยอะจังเลยครับ
เอ้ากันนานๆอู้ไม่เคยเจอกันเลยก็จะให้
เอาไม่เคยเจอกันต้องไม่ให้สิ
ไม่ได้นะดูตลอด
<laughs>
ไม่เคยละไม่ได้
อ๋อ
ถึงเวลาแล้วต้องเปิด
โอ้โหนี่แฟนรายการเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแม่เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
Amarin Tiwi.